สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกชวนเพื่อนๆมาปลูกผักอีกหนึ่งชนิดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นราชินีแห่งผักนะคะ และที่สำคัญปลูกง่ายมากๆนะคะ นั่นก็คือ watercress ค่ะ ซึ่ง watercress เนี่ยสำหรับสายสุขภาพนะคะ หรือนะคะคนที่กำลังดูแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่ควรที่จะพลาดในการปลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีปลูกกันค่ะ
ผัก watercress นะคะ เราเลือกก้านที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างโตแล้วนะ ตัดออกมาเลยค่ะ ด้านบนนะคะ เราก็จะเอาไปกินนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วเหลือไว้ตัดตรงนี้ไปกินนะ แล้วเหลือไว้ประมาณสองอันนะคะ สองหรือหนึ่งอันก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปปักชำกันค่ะ เรามาเตรียมนะคะสำหรับนั่นก่อนนะคะ เราก็จะตัดกันนะคะ ด้านบนเราเหลือไปรับประทานนะคะ นะคะ ส่วนด้านนี้เราก็ไปปักชำกันดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เอากิ่ง watercress ปักลงไปเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะคะ วอเตอร์ต้นอ่อนใบอ่อนก็จะเริ่มแตกออกมานะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะได้ watercress ที่สวยงามนะคะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ปลูกง่ายนิดเดียวนะคะ watercress นะคะ จัดเป็นราชินีผักนะคะสำหรับคนรักสุขภาพเลยทีเดียว เพราะกินคำเดียว แต่ให้คุณค่าทางอาหารและมีประโยชน์มหาศาลเลยนะคะ ก็ว่าได้นะคะนะคะ แนะนำนะคะ เอามาจิ้มกับน้ำพริกนะคะ หรือนะคะบางครั้งนะคะ ก็เอามาผัดกับน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะ และบางครั้งนะคะ นุกก็เอา watercress นะคะ มาปั่นนะคะ คู่กับในส่วนของ โยเกิร์ตนะ แล้วก็ทำเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นครีม sour cream ให้คุณแม่นะคะ เป็นน้ำคล้ายน้ำสลัดพวกนี้ได้นะคะ บอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เพราะมันปลูกง่ายจริงๆนะคะ และที่สำคัญโตไวมากๆนะคะไร้สารพิษปลูกกันในบ้านนี่แหละค่ะสำหรับคลิปนี้นุกลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ